สวัสดีครับพบกับผมเข้มนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการ ถ่ายรูปนะครับด้วย Fuji X-A2 นะครับว่าถ่ายยังไงเนี่ยทำให้หลังมันเบลอได้หรือหลังมันละลายได้นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับขอกินกาแฟก่อน So good. ส่วนแรกนะครับจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ โดย กดปุ่มตรงกลางครับตรงนิ้วโป้นะฮะแล้วก็เข้ามาที่หมวดความไวแสงนะครับหรือ ISO นะฮะเลือกไปที่ auto ก่อนครับเพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ย ตั้งค้างไว้ที่ 4-5,000 อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ภาพมันดูไม่เคลียร์นะฮะ ผู้ความชัวร์นะครับก็ยังไงตั้งไว้ที่ auto ครับผม ต่อไปเป็น White Balance นะครับจะเห็นว่าตรง WB นะครับ กดเข้าไปในตัว White Balance ได้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกไปที่ auto เหมือนกันครับ เพราะผมเห็นบางคนเหมือนกันครับ คือตั้ง White Balance ค้างไปไว้ที่แบบ ทังสเตนหรือแบบ โหมดอื่นๆนะฮะทำให้ภาพเนี่ยมันติดเหลืองติดฟ้าแบบถ่ายยังไงก็ฟ้าหมดทั้งรูปเลยอะไรเงี้ย ยังไง make sure ครับ เอาให้เป็น auto ไว้ก่อนครับผม ส่วนโหมดด้านบนนะครับก็คือใช้โหมด A ครับผม ส่วนรายละเอียดว่าทำไมถึงใช้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้โหมด A ครับ แล้วก็หลังจากใช้โหมด A เนี่ยแล้วก็ให้เราใช้นิ้วโป้นะฮะปรับตรง dial ด้านบนตรงนี้ครับ เพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงครับ หรือค่ารูรับแสงเนี่ยให้ตัวเลขเนี่ยมันน้อยลงทำให้รูรับแสงเนี่ยมันกว้างขึ้น อาจจะงงๆนิดนึงฮะช่างมันนะเอาให้ตัวเลขมันน้อยลงไปครับผมมันทำให้ภาพมันดูใสขึ้นครับ ก่อนที่จะถ่ายนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับหมุนซูมนะครับซูมเลนส์เนี่ยไปที่ 50 นะครับหรือซูมสุดเลยนะฮะ ซูมสุดเลยนะแบบเนี้ย ซูมสุดเลยโอเคซูมสุดนะแล้วก็ถ่ายได้เลยหลังจากที่เราซูมสุดแล้วเนี่ยให้เราmake sure นะครับว่าแสงที่เราถ่ายเนี่ยมันเยอะนะฮะยังไงมือใหม่เนี่ยยังไงขอให้ถ่ายในที่ที่มันแสงเยอะๆเอาไว้ก่อนนะครับสำคัญมากครับแสงต้องเยอะนะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปถ่ายรูปบุคคลบ้างนะครับผมเทคนิคก็เหมือนเดิมครับให้ซูมสุดนะครับแล้วก็ปรับค่า F ครับตรงนิ้วโป้ที่เราสอนมาตอนแรกนะฮะตัวเลขค่า F เนี่ยให้น้อยที่สุดครับแล้วก็ซูมสุด แล้วก็ให้ background ข้างหลังแบบเนี่ยอยู่ห่างๆกับตัวแบบหน่อยนะครับผมมันจะทำให้มันเบลอหลังได้ง่ายขึ้นครับ
And I can wait through a storm, 'cause without you it wouldn't be the same.
Last night I was
โอเค เราไปถ่ายพวกใบไม้ใบหญ้าบ้างนะครับ เวลาเราไปร้านกาแฟหรือไปทำที่ต่างๆเนี่ย มันก็จะมีมุมกระจุกกระจิกเล็กๆนะครับ ให้เราได้ถ่าย close up ใกล้ๆนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือซูมสุดแล้วก็ปรับค่า F ให้มันต่ำๆครับผม แล้วก็ถ่ายได้เลย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ โอเคสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามเนี่ยยังไงคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Yeah, I'll be dreaming out loud tonight. I'll keep on dreaming out loud.